ยังไงเจ้าของรถกลับแล้ว
อ่าอันนี้ตั้งตั้งไว้เผื่อไอ้นี่เผื่อเก็บ มีอะไรจะได้ปุ๊บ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 เข้าลงง่าย
แล้ว
ใช้เสาใช้เสารถได้แอร์ได้เลยเสาที่ผมจะเอามาใช้ฟิวไปแล้ว ที่ใส่รถผมมาเมื่อเช้า
ใครอยู่สิงห์บุรีบ้าง
ลงเรือ
อืม
เดินได้ปะไม่มีใครลงนั่นน้ำอ่ะ ลงเรือลงอยู่ก็ลงน้ำไม่มีใครลง
สวัสดีครับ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 
ครับ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เออวันนี้มาทำอะไรจอ
มาทำอะไรครับ
วันนี้มาทำอะไร
เรามานั่งตากแดด
นั่งตากแดดเหรอ อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
แผลมีไหม
สิงห์บุ
มีแซด
โอ้โหดูลิ้นลิ้นรัวจริงๆเลยสวัสดีครับใครอยู่สิงห์บุรีบ้างมาหากันได้ อยู่ที่ไหนนะโจ
อะไรวะ
ที่ไหนมา
ที่ไหนวะเนี่ย
นี่ที่ไหนอะ โรงเรียนทับลาครับอ่าอยู่ที่นี่ครับมาพบปะจะเจอกันได้ใช่ไหมเอาไม้หน้าสามมาด้วยครับ
ไปทีเดียวเก้าลำ
ตี
อาจจะไปได้
นี่ครับเรามาทีมแกร้งครับมาทักคณะฮะ มีหลาย ๆ ที่ครับ
ยาเนี่ยคือไว้ทำแผลแบบว่าคนในน้ำกัด
นี่ นี่ครับ เฮ้ยมีเคสมีเคสมีเคส
กับพวกเราประมาณนั้นน่ะแล้วก็
บอกมีทีมแพทย์มา
ไม่มาแล้ว
อันนี้อยู่แถวไหนหรอ
ไปสุพรรณ
นี่มันจะอยู่แถวไหนเนี่ย อยู่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอาคารอะไรอ่ะ
อี เอ็ม ที ครับ
อาคารอเนกประสงค์อะไร
เดี๋ยวโอ๊ต
ประมาณนี้
แต่เดี๋ยวพี่เป็นคนทำแผล
บีบีบีพีมุด
สวัสดีครับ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 
ลูกเสือใช้ได้ปะ
นี่ไงแบงค์ไม่อยู่ไอ้แบงค์จะพายใบนึง
แบงค์บอกผมไม่เอาอะไรแล้วพี่ตอนนี้ให้ผมอยู่ผมสะดวกสะดวกให้ผมนอนให้ผมทำอะไรบ้างเถอะแม่งผมไม่เอาไอ้นี่เออะไรนะที่เช็ครถแอร์
ใส่แมสกัน
อี พี ยู อ่ะ
เฮ้ย
แบงค์ พี่ว่าไงอ่ะผมออกมา ผมก็อยากว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พี่ฟุกไม่มานะครับพี่ฟุกตายไปแล้วหยอกหยอกหยอกพี่ฟุกไปช่วยอีกจังหวัดหนึ่งอยู่นะครับ
ครัวเสร็จแล้วถ้าทีม
พี่ฟุกไปน่าจะไปนครปฐมครับตรงนั้นก็หนักเหมือนกันไปตอนนั้นต้องที่นั่นที่ที่นครปฐมต้องอพยพนะครับพี่ฟุกน่าจะไปอพยพคนอยู่นะครับ
เยอะพอสมควร
ผมยบเลยเหรอ
ใช่อพยพ
น้องผมมา
ใช่
นี่ใกล้บ้านเราเนี่ย
ใช่ต่อไปก็บ้านเราต่อไปก็วังทองนะครับเจ็ดเก้า
แต่พ่อของเรา
เจ็ดวังทองแล้วก็เจ็ดเก้านะครับ
เรียบเหนือยี่สิบสอง
ไม่โดน
มาแน่นอน
ไปแล้ว
โอ้ถ้างั้นก็โอเคแล้วล่ะ
เรามารถอะไรกันครับแอร์
รถ Motorlance
ใครเขาอาจจะไม่เชื่อครับเอาลองให้เขาดูหน่อยครับว่าเรามามอเตอร์ไซค์จริง
นี่ครับเราขับมอเตอร์ไซค์มาเลยอย่างไกลครับ เป็นไงครับ นี่มากันสามคันเลยมอเตอร์ไซค์
เวลายก
นี่ผมสิงห์บุรีอ่ะมาเจอเจอกันหน่อยครับ มามาหาผมหน่อยเร็ว พาเที่ยวหน่อยเร็ว <laughs> นั่งเหงามากเลยอ่ะ
ต้องการความช่วยเหลือบอกได้นะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวจะไปช่วยเลยครับ
เราก็จะไม่ไป
พี่ต้อมพี่ต้อมเขาอะไรมา
ครีม
คือถ้าผมถ้าผมใส่เต็มโม่มันก็จะดำแค่นี้
โฟม
แว่นก็ไม่ได้เอามา
เฮ้ยมีใครมาแล้วนี่เปิดไฟมาแล้วใครก็ไม่รู้
เสาธง
มีเสาธงเลยเหรอ
สมุทรปราการเนี่ย
อ๋อ
ที่มึงไปแอลเด็กไว้อะ
เฮ้ยไม่ใช่ละ
อันนั้นรวบนะไม่ใช่ตึง
สิงห์บุรี
อันนี้พ่อแบงค์อาหารอร่อยครับ
เออหน้าหีครับนี่หน้าหี
พ่อแบงค์อาหารอร่อยแต่ไม่ค่อยทำอาหารครับ
นี่เดี๋ยวเรารออะไรเนี่ย
เรารอ
รอกลับบ้าน
รอกลับบ้านเลย
ใช่
มาทำไม
ไปรถบ้านเลยนั่ง
โอ้ยกูร้อนมากเลยตอนนี้
แม่ใส่หมวกลูกเสือ
อะไรอ่ะ
เออ
เอาเอาน้ำเอาน้ำขวดนึงไม่พอ ไม่ไม่ไม่พี่เจี๊ยบ
ล้างหน้าเหรอทดลองฟ
น้ำไม่พอ
สงขลามาไหมสงขลาเหรอสงขลาอยู่ตรงไหนอ่ะ
อะไรนะ
สงขลาอยู่ตรงไหน
นี่นี่ตัว
สงขลาอยู่ใต้
อยู่ใต้
ใต้น้ำท่วมเหรอครับ
ใช่ โอเควันนี้วันเวรกู้ภัยสิงห์บุรีมียี่สิบเก้าใดวหกเรียกมาได้
ใช้ช่องไหนครับ
เออใช้ช่องไหนครับ
ไลฟ์อะไรอ่ะ
YouTube
มาหาแวะเวียนกันได้
ใช้ช่องไหนเดี๋ยวจูนเข้าไป
คนคนติดตามประมาณล้านกว่า
ใช่คนคนเกลียดนะคนเกลียดอะ
คนเกียรติมีสิบกว่าล้าน
<laughs> มาวันนี้ไม่คาวบอยครับวันนี้ไม่คาวบอยสักวันหนึ่ง
เป็นข่าวครับ
ข่าวอะไรครับ
ไม่รู้เล่นไม่ทันไอ้เหี้ยเร็วเกิน
เป็นบอยสเกล
เนี่ยหนึ่งเจ็ดสามแปดเจ็ดห้า
อ๋อดีดีแล้วครับ
อันนี้แล้วครับผมครับไอ้เปิดดิหนึ่งเจ็ด
ไม่เป็นตัวนี้ทำไม่เป็น
ส่งไม่ถึงหรอก
ทำเลย
เออมาช่วยน้ำท่วมครับ เราจะเอานี่เราของมาแจกอ่านี่ไง
นี่รถน้
รถน้ำนี่ไงดับไฟเรียกได้
ำใช่
นี่เลย
น้ำสองคัน
เออเราจะถือคนละขวดใช่ป่ะโจเอาไปเอาไปดับไฟใช่อ๋อคนละสองขวดพี่ชื่ออะไรคะอ่าสัตว์เขาดูใครมาเนี่ย
คนไหนคะ
คนไหนคะ
หล่อสุดในนี้ก็
เออไม่มีใครสู้พี่อาได้หรอกตอนนี้
ปวดขี้วะ
เฮ้ยโจ
เห็นไหมไม่พลาด
ตาย
เรียบร้อยอะไรเนี่ยก็เลือดลงถนนสักขนาด
ไฟไหม้เดี๋ยวเราคนนี้ไปดับไฟเลย
มาลงมาลง
ลมบ้านดาวันที่เผาแม่ประนอมตรงข้ามบ้านแม่พี่ก็บอกแล้วดู
น้องบอกว่าวันนี้ตอนนี้วัวสี่สิบห้าอยู่บริเวณวัดปราสาทอินอะไรวะธนะอินทบุรี
อำเภออินบุรี
ครับลงพื้นที่มารับด้วยมารับด้วยมารับด้วย
ไม่ใช่ไปเอาตังค์ไง
หยอกหยอก
จากไหน
จากไหนก็แล้วแต่
เดี๋ยว
เพราะถ้าเป็น advance ของโรงพยาบาลทหารเรือ
อ๋อ
เขาทำ ซี พี อาร์ เสร็จแล้วก็เอาขึ้นรถฉะนั้นที่ไม่มีชีพจรแล้วอ่ะ
ไม่รู้อยู่แล้ว
เออว่าไป
แต่ว่าทำยอด
เอาตังค์เข้าโรงพยาบาล
แปรงฟันแล้วล่าสุดแปรงฟันแล้วครับ
ว้าว
น้ำไม่พอ
แปรงฟันแล้วครับ
ก็เอาขวดใหญ่เลย
นี่เดี๋ยวนุ่งไอ้กระโจงอกอาบน้ำต่อเลย
ไอ้แบงค์มาใส่ถุงขยะนู่นน่ะท้ายรถท้ายรถอ่ะถุงแดงอ่ะ เดี๋ยวเขาว่าเอา
อืม
อันนี้ชุดแรกที่เขาลงไปเหรอ เขากลับมากันแล้วเหรอ
ก็เรารอต่อเรือนี่
อ๋อเหรอ อ๋อ
ของเราสามของเขา
ไม่เห็นเขาเปียก ไม่เห็นเขาเปียกเลย
หก น่าจะหกนะพี่ ก็ก็ไปรอบเดียวเก้าลำเลย
โอ้ อ๋อนี่คือ
แต่โอ๊ตว่าไม่ไม่หมดเก้าลำมาของไม่หมด
กลับมาแล้ว
ชุดแรกที่ไปลงมากลับมาแล้ว
อืม
ชุดอาหารเช้าเราจะเอาอาหารกลางวันไปแจก นะครับเดี๋ยวเราจะเอาอาหารกลาง
เช้ายังกินไม่เสร็จ
เรามีอาหาร
วันไปแจก
เลยกลางวันมาต่อแล้ว
ตอนดึกไหมครับ
นี่ครับมื้อดึก
หมุนหนึ่งก็แบบว่า
เดี๋ยววันนี้พี่แอร์จะอยู่สิงห์บุรีสักหนึ่งคืนนะครับหาที่นอนให้พี่แอร์ด้วยครับ
ครับผม ใช่ฮะอ๋อยังไม่มายังไม่ถึงสิงห์บุรีเลยครับเราต้องถึงสิงห์บุรีซะ
ครับเพราะยัง
นี่นี่นี่
หน่อย
ไอ้ใครสั่งเซเว่นอีกวะ
น่ารัก
ใครสั่งอีกแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
ตรงไหนไม่รู้ตรงนี้ก็ได้นะ
ดูเนี่ยรุ่นเราแหละใต้ต้นไม้
พี่ฟุกน่ารักที่สุดเลย
โอเค
ใจเย็นเดี๋ยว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 ฟุกฟุกไม่มาลูก
ไม่มาครับ ไม่มาครับ
ฟุกไหนวะ
บอก บ่อยฟุกจมน้ำตายไปแล้ว
พี่ฟุ๊กเขาไปนู่นนครปฐมไปบางเลนยกอพยพ
เอฟ ซี จากสิงห์บุรีค่ะมาค่ะสิงห์บุรี
มาช่วยกันจัดของครับ
มาค่ะมาช่วยกันเร็ว ตอนนี้อยู่ที่ไหนวะ
อินบุรี
อินบุรีครับ
อินบุรี
หน้าอาคารอเนกประสงค์
ขอนแก่น
หน้าอาคารอเนกประสงค์
โรงเรียนเทศบาลทับยา
โรงเรียนทับยา
เทศบาลทับยา
โรงเรียนเทศบาล
เทศบาลทับยา
ทับยา นะครับ พี่บิ๊กมาเปล่าพี่บิ๊กติดหีครับ โอ้ขาวชั่วเลยโจ
เฮ้ยเฮ้ย
พระเจ้าจอด
ไลฟ์สดอยู่นะเว้ยเฮ้ย
อะไรมันขาวขนาดนี้รถรถ
บอกไปว่าอย่าไปถามถึงคนตาย
หมายถึงรถไงรถสีขาว
ไอ้มิน
อ๋อ
สุดเลย
สวัสดีครับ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 
แล้วของเราจะต่อเลยไหมหรือว่าจะ
เออแล้วลงปุ๊บเรากระโดดลงน้ำก่อนเลยได้ป่ะ
ผู้นำผู้นำเรา
อ่าแล้วก็ดำไปโผล่อีกลำหนึ่ง
สลีปแล้ว
เออนะ
ผู้นำเราไปที่ชอบที่ชอบเรียบร้อยแล้ว สู่สุคติเลย
เป็นแจ็ค
อ๋อ
นะ
เป็นแจ็คสเปโร่
เอาละครับ เขาบอกหนึ่งเจ็ดสามแปดเจ็ดห้าช่องหลักครับพูดคุยกันได้
หนึ่งเจ็ดสาม
อ่า เดี๋ยวมึงขึ้นไปนะ
หนึ่งเจ็ดสามแปดเจ็ดห้าเปลี่ยนไง
เกาหลีอยู่ไหน
ผมเป็นต่างผมเป็นคนฝรั่ง
วะ
เราต้อง
ผมเป็นคนฝรั่งแล้วฝรั่งพูดสามคำแรกว่าอะไร
อ่าฮัลโหลฮัลโหล
เออ
ผมมาอยู่เมืองไทยพูดได้แค่
สี่คำ
สี่คำ
พูดว่าอะไรสี่คำเนี่ย
กะลีอยู่ไหน
ไปถึงกะหรี่ปั๊บใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ เฮ้ยวันนั้นมึงไปไหนมา
ไปเอาไปไหนไม่ไปผมวิ่งแก๊ปครับ
อ๋อแก้วเหรอ
หนึ่งเจ็ดสามเลยนะ
เออไม่
แปดเจ็ดห้า
เจ็ดห้า สู้ๆครับ
เฮ้ยไอ้นี่มันช่องสว่างราชบุรี
อะไรครับ
ช่องกู้ภัยเขาขอมาไปคุยเล่นได้ยังไงจะบ้าเหรอ
อันเนี้ย อ้าว
ช่องกู้ภัยคุยไม่ได้
พี่แอร์หล่อจังอุ้ยธรรมดาอยู่แล้วครับ
ไม่เป็นมันช่องของไอ้นี่เขาช่องรวมของกู้ภัยแต่ละจังหวัดเขา
โอ้โห
เดี๋ยวก็โดนเขาเล่นเอาไปคุยเล่นเดี๋ยวไม่บ้า
นี่ครับ สองคนนี้ตลกสุดเลย
ดีนะกูไหวตัวทัน
มาไหมมาไหมมาไหม
ล้างหน้า
อ้าวยังไม่ลุกอีก
เอ้ยลืมขอโทษครับพี่เจี๊ยบขอโทษครับพี่เจี๊ยบ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะซอสสี่
มา มีสองร้อยไหมครับไอโจมาสองร้อยที่มาเอาให้น้องหน่อย
ศูนย์เป็นสามสี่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 ครับ
อ่า
นั่งแบบมาหา
พี่โจหล่อกว่า เป็นไง
ระหว่างที่
พี่ฟุกไม่อยู่วะพี่ฟุกไปที่ไหนวะ ฟุกไปที่ไหนวะ
สูงเลย
ไปขอนแก่น
เออไปขอนแก่น
ไปหาเมีย
มาหาเมีย
เด็กเขาเยอะ
ใครวะไอ้บิ๊กอ่ะ
อ๋อ
ฟุกฟุกไม่ได้ไปขอนแก่น
ไปบางเลนไง
เอ้ยคำถามนี้กูไม่ชอบเลยรถตู้เสร็จหรือยังครับ
พูดก็ตอบน้องก็ไม่ต้องตรง
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
พังละไอ้สัส
บอกว่า
หยอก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 เล่นหยอกเล่น
ไอ้เงินที่ซ่อมมาซื้อได้คันหนึ่งเลย
พี่เป็นอาสาเอาเงินที่ไหนมากินคะมาใช้คะ
ขอแม่
ขอแม่ครับ
อันนี้เป็นเรื่องจริง
ครับมันมันไม่ทำเหี้ยอะไรครับแม่บอกมันมันไม่ทำดีอย่างเดียวนะโจ
คนดี
ไม่ดีไงวะดีไง
วันวันไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
เอฟ ซี จากราชวัฒน์ คืออะไรที่ไหนวะ
เทพไงติดอ่ะ
ราชวัฒน์อ๋อโอเค
ยังนะ
เอาเลยพี่
เขาบอกเดี๋ยวพี่ขับลุยน้ำไปเลย
ไหนๆก็แอร์ไหนๆก็ไลฟ์สดแล้วขายโฟมล้างหน้าเลย
อ่านี่เราจะมาขายโฟมล้างหน้าครับ อันนี้มาจาก โฟมโคโต้อะไรวะ
ตอนนี้
อ่าเราได้มาฟรีแต่เราจะมาขาย
โฟมโคต้า
หยอกหยอกหยอกอันนี้เรามาแจกครับ มาแจกน้ำท่วมครับ อ่าอันนี้ไม่
ใครอยากได้ส่งได้อยู่
ใครได้ครับครับพร้อมเพย์ครับศูนย์แปดสามสี่เจ็ดเจ็ดสี่ครับ
ส่งค่าส่งร้อยหนึ่ง
ครับผมหยอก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 พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นอันนี้เอามาแจกนะครับ อ่า เอาแจกให้ครับ
สามร้อยเลย
ผู้ประสบภัยนะครับนี่เลย
ไอ้บอกเนี่ยใครอยู่สิงห์บุรีมารับได้
อ่าใครอยู่สิงห์บุรีมารับได้เหน็บเงินมาด้วย
ค่าโฟมตามกำลังศรัทธาสตาร์ทที่สามร้อย
แจกฟรีไหมแจกฟรีแจกฟรี
แจกฟรีไม่คิดตังค์
แจกฟรีใช่แจกฟรี
โอ้ย
พี่แต่งรถไปเท่าไหร่
เข้ามา
แต่งรถไม่เท่าซ่อมรถเลยครับ
บอดอยู่อะ
โอ้ย ง่วงนอนแล้วอ่ะ ดมขับรถกูได้ป่ะต้องขับ
เออไหนๆเราก็มา
แล้วมึงเอารถเออเอารถมึงไปบนรถกู
ไม้ติดมือ
ไปแล้วกินข้าวกันด้วยครับผม ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ
ขายก่อนดิไปตั้ง
นี่มีพวกพี่ๆมีอีกหลายจุดหลายหน่วยจุดนะครับก็มาด้วยกันนะครับอันนี้พี่ก็ไปรอบแรกแล้วครับนี่ เดี๋ยวต่อไปนี้เราจะไปอีกรอบหนึ่งครับนี่นี่ของครับทีมงานพวกเราลงไม้ครับ จุด อ่าบอลตึงหนองข้ามภูครับลงมาด้วยครับ นี่เลยของ โอ้ยเหนื่อยจัง ไปอำเภอไหนกันครับอำเภอไหนโจ
อินบุรีครับ
อินบุรีครับ
อำเภอใจ
อำเภอ
ทับยา
ตำบลทับยา
ตำบลทับยาครับผม ทับอย่างอื่นไม่ได้ทัตยา <laughs> เฮ้ยดูรถอะไรมันซื้อรถเหรอ
ไม่รถโดนชน รถอปอโดนชน
ง่วงนอนแล้วอ่ะ
จอดอยู่ในปั๊มแล้วรถชน
นี่ครับ ใช่เหรอ
รถอะไรชนวะรวมใหม่
อปอบางบอน
บางบอนด้วย เฮ้ยคอมเมนต์ไม่ได้จบมันหน้า
เชื่อใส่หมวกลูกเสือใช่ ไม่มีหมวกใส่มันร้อน มันร้อน
แล้วก็ คำที่เขาจะแบบตอบไม่ได้เลยอปอไม่ได้
คำนี้คุณคุณ
ลืม
ทำไมพี่แอมไม่ลงคลิปเลยขี้เกียจครับ ใครจะลงก็ลงไป รีวิวรถรีวิวไปหลายรอบแล้วขี้เกียจไปรีวิว ไปขโมยหมวกใครมา ไม่รู้สิ
นักเล่นเขาเนี้ย
อยากกลับบ้านแล้วอะ
โอ้โห
อยู่บ้านดีๆไม่ชอบ แม่มารับหนูที ไปจังหวัดอะไรครับ สิงห์บุรีครับ เดี๋ยว ก็เขียนชื่อคลิปนะ ไม่เห็นแน่เลย ไปมาละที่เขียนไรละ เฮ้ยมีคนมีคนเกาหลีมาดูด้วย
안녕하세요
เขาบอกให้เออเดี๋ยวช่วยเขาหน่อย
안녕하세요 ありがとうございます
บอกเขาหน่อยว่า
ฮะ
ทักทายเขาหน่อยทักทายเขาหน่อยภาษาเกาหลีเกาหลี
ซัวฮะ
ผมกดติดตามนะครับผมมาเลยครับ กดรอบเดียวมานะครับ ไม่ต้องสองครั้ง
ทีครับ
สองดีเป็นสีแดงเหมือนเดิม
เขามาขนน้ำอยู่
คือเขาขึ้นจากน้ำเสร็จปุ๊บเขาก็เก็บของแล้วเขาก็ไปเลย
กลับ
วันนี้เราอยู่ยันเช้าใช่ไหมโจ
ใช่เช้าของอีกปีหนึ่งอ่ะ
เช้าของอีกปีหนึ่ง ไปแล้ว นี่อากาศค่อนข้างร้อนมาก
โอเค
นะ
อามเท่ากับวันนี้เลย
อะไรนะ
อามพี่อ่ะ
อามเออเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเขาพูดคนคนเกาหลีส่งมาเว้ย
บอกว่า
อ๋ออ่านว่าให้อ่านว่าอะไรนะภาษาเกาหลี
อ่า
เกาหลีอยู่ไหน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่านว่าเอ่ออะไรวะ
โอเค
อ่านว่าอะไร
อ่านว่าอะไรวะ
ไอ้สัตว์
โดนรถพี่ชน
ไม่รู้อยู่ไหน
แต่เขาไม่หนี
จะได้ฉีดวัคซีนแล้ว เย่
แต่เอาจริงๆว่าจักรยานก็อันตรายอยู่แล้ว
เอ่อ โอ้โหขาวโบ๊ะเลยโจ้เอ้ย มันมันขาวอย่างงี้วะเฮ้ยไปไปไป
แต่คือทางเท้าเมืองไทยแม่งสุดยอดอะพี่
ภาษาจีนก็มาเว้ย ใครมาอ่านมาอะไรเฮ้ย
ทางเท้าทางจักรยานเมืองไทยแม่งโคตรแบบโอ้โหสุด
ภาษาจีนก็มา
เอ่อ
อ๋อโอเคของมากโจ <laughs> เอ่อภาษาไทยกูยังไม่รอดเลยกูภาษาจีน อีกสี่วัน จะไปฉีดวัคซีน โอเค ให้เขาบอกมึงอ่ะอีกสี่วัน จะฉีดวัคซีน
ครับผมอีกสี่วันครับ
อืมไปเอาละขี้เกียจแล้วร้อนเป็ดนะมันร้อนกันอย่างงี้ปะ โหดีนะกูเปลี่ยนชุดก่อนชุดนั้นจะได้ไม่ต้อง
ๆแต่อย่างดีว่ามีลมนะ
ดูคลิปพี่ทั้งวันเลยเดี๋ยวก่อน
โอ๊ตโอ๊ต ก็หาไปเถอะใครเรียก
อ่าลุกเสียม้าเอ เสียม้าเลย
ไม่ไม่ไม่ใครเรียกพี่
เฮ้ยไม่มีใครเรียกกู อ่า
เนี่ยเออ
อ่า
โหลดเฟสโหลดเฟส
พี่ฟุกไปไหนครับเอ้ยพี่นุ๊กไปด้วยเปล่าไม่ได้มาครับ วิดีโอวิว and what แปลว่าอะไร
ฮะ
เขาส่งภาษามา เดี๋ยวเรา ไปแจกของเราจะเอา เรือขึ้นรถใช่ป่ะแล้วก็เราก็จะเอา
เอาเรือไว้ในรถ
เอารถขึ้นเรือ
เรือขึ้นรถ รถขึ้นเรือ ไปละสมอง ไอ้ ไอ้ฟุกไลฟ์สดอยู่รถไอ้ฟุกไอ้ฟุกไปจังหวัดไหนนะ
ไปนครปฐม
นครปฐมอ๋อไป
บางเลน
อพยพเหรอ
ผมก็ภารกิจอพยพ
อ๋อ อยากให้พี่แอร์พาเที่ยวพาเที่ยวไหนอ่ะนี่มีน้ำล้อมรอบไปหมดเลย
นี่ข้ามถนนไปก็น้ำเจิงเลย
สิงห์บุรีอะไรอร่อย
ผมครับ
มีใครรู้มั่ง
อะไรนะ
อ่า
อันนี้จะไปเที่ยวอย่างเดียวเลย
สิงห์บุรีอะไรอร่อยครับพิมพ์เมนต์มาหน่อยเร็ว
ปลาช่อน
มีอะไรสั่งได้บ้าง อะไรอร่อยดี
เงาะอร่อยหอยใหญ่
แบบ ขอเอา
ของเด็ดสิงห์บุรี โอ่งมังกร
ร้านนี้ติ๊กต็อก
ราชบุรี
อ่า บุรีเหมือนกัน
หงขาว
เงาะแน่จันทบุรี
<laughs> บุรีเหมือนกันได้เหมือนกัน อุ้ยขอโทษครับ
เออ ไปหาเสือได้มั้ง
ไม่รู้ครับ ผมครับ
<laughs> พี่จะนอนเลยเหรอ
เดี๋ยวยกพัดลมตั้งล่างเนี่ยนอนแม่งเลย
มา
จังหวะลมแรงๆฝุ่นตลบเต็มจมูกเลย
นี่ไงเห็นไหมบอกแล้วเอารถตู้มาจอดนอนได้
เอาละเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสได้ลงเรือเดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูอีกทีนึง
มามอไซค์ไปนอนตรงไหนวะเนี่ย
โอเค บ๊ายบาย
นี่ไงถอดกล่องออกเอ็นเอ็นหลังได้เลย แต่มันจะเมื่อยนิดนึงเพราะเบาะที่แต่งมา
ไม่ถ้า